Star-Lord เป็นไบเซ็กชวลแล้วคริส แพรตว่ายังไง Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับข่าวคราวในวงการภาพยนตร์นะครับ ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ประจำสัปดาห์ทุกสัปดาห์ครับ ที่นี่ที่เดียว Major Group ครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่มาจาก Marvel Cinematic Universe ครับ แล้วก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างฮือฮาพอสมควรนะครับ คือหลายๆ คนเนี่ยชอบเอาเนื้อหาข่าว แล้วก็ข้อมูลจากหนังสือการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่มาโยงใยกับเหตุการณ์ในภาพยนตร์นะครับ ซึ่งถ้าใช้ตรรกะตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าตัวละครนักผจญภัยในอวกาศ อย่าง Star-Lord ในฉบับภาพยนตร์ก็ต้องเป็นไบเซ็กชวลตามหนังสือการ์ตูนไปเรียบร้อยแล้วครับเรื่องของเรื่องก็คือหนังสือการ์ตูนชุด Guardians of the Galaxy ตอนที่ใช้ชื่อว่า I Shall Make You a Star-Lord นะครับได้เล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่ Star-Lord หรือว่า Peter Quill ใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนลึกลับที่เรียกว่า Morius นานถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีครับซึ่งในตอนนั้นนะครับ Star-Lord ได้ใช้ชีวิตอยู่กับมนุษย์เพศหญิงที่ชื่อว่าอาราเดีย แล้วก็มนุษย์เพศชายที่ชื่อว่ามอครับ ซึ่งจากเนื้อหาในการ์ตูนก็น่าจะยืนยันได้แหละครับว่า Star-Lord ไม่ได้มีความสัมพันธ์ระดับธรรมดาธรรมดากับทั้งคู่ แต่น่าจะเป็นคนรักของทั้งอาราเดีย แล้วก็มอครับ ในการ์ตูนยังมีบทที่ Star-Lord พูดว่าคุณจะต้องยอมรับความจริงสักทีว่าที่นี่คือบ้านของข้า อะไรทำนองนั้นด้วยครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวละครในการ์ตูน Marvel เนี่ยจะเป็นเกย์เป็นไบเซ็กชวลหรือเป็นเลสเบี้ยนเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกครับ แม้แต่ตัวละครที่มีบทใน Marvel Cinematic Universe หลายๆตัว ในหนังสือการ์ตูนก็ coming out กันไปเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Valkyrie นะครับที่เป็นไบเซ็กชวล โลกิก็เป็นไบเซ็กชวลครับส่วนไอ้มนุษย์หินครอกจากทอนะครับในหนังสือเนี่ยเขียนไว้ว่าเป็นเกย์นะครับโอโกเย่กับอาโยใน Black Panther เนี่ยในหนังสือการ์ตูนก็มีความสัมพันธ์แบบผู้หญิงด้วยกันครับขนาดว่าหนังสือการ์ตูนบางเล่มเนี่ยเคยเขียนให้กัปตัน Marvel เป็นเลสเบี้ยนด้วยซ้ำไปครับหรือกระทั่งในหนัง Avengers Endgame ก็เคยใส่ตัวละครที่เป็นเกย์ในเรื่องมาแล้วนะครับประเด็นการมีตัวละคร แอล จี บี ที ในหนัง Marvel ก็เลยดูเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตครับแต่คราวนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาตรงที่นักแสดงที่รับบทเป็น Star-Lord อย่างคริส แพรตเนี่ยแกตกเป็นผู้ต้องสงสัยมานานครับว่าอาจจะเป็นพวก Anti แอล จี บี ที คิว ก็เป็นไปได้ครับคือจะว่าไปแล้วเนี่ยคริส แพรตเองก็โดนวิจารณ์ในหลายๆเรื่องนะครับตัวแกเองเนี่ยเกิดมาในเวอร์จิเนียมินนิโซตาครับเป็นนักแสดงที่มีความเป็นอเมริกันดั้งเดิมค่อนข้างสูงครับอย่างจุดยืนทางด้านการเมืองเนี่ยคริส แพรตก็ยังเคยโดนสงสัยว่าเป็นริพับลิกันด้วยซ้ำไปครับเพราะตอนที่นักแสดงจาก Marvel Cinematic Universe ออกมารณรงค์สนับสนุนโจไบเดนเป็นประธานาธิบดีเนี่ยแต่คริส แพรตเองกลับไม่ขอแสดงความเห็นอะไรครับนอกจากนั้นตัวคริส แพรตยังเป็นคนที่ค่อนข้างเคร่งศาสนาครับอย่างตอนที่เจมส์กันโดนมรสุมทวิตเตอร์ไปเนี่ยตัวคริส แพรตเองก็ออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนเจมส์กันเป็นคนท้ายๆครับเพราะว่าตัวแกเองก็ไม่ค่อยสบายใจกับข้อความเหล่านั้นเหมือนกันครับ และที่สำคัญโบสถ์ที่คริส แพรตไปเป็นประจำนะครับก็เป็นโบสถ์ที่มีแนวโน้มแอนตี้พวก แอล จี บี ที คิว ด้วยซ้ำไปครับขณะที่ว่าดาราหนังคนดังจาก X-Men อย่างเอเลียตเพจที่เมื่อก่อนจะใช้เอเลนเพจนะครับแต่ coming out เรียบร้อยแล้วนะครับก็เคยออกมาตำหนิคริส แพรตเรื่องนี้เหมือนกันครับตอนนั้นคริส แพรตไม่ได้ตอบโต้อะไรโดยตรงครับแต่บอกอ้อมๆว่าไม่ว่าจุดยืนในเรื่องนี้ของโบสถ์จะเป็นยังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาสักหน่อยครับ พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็เลยไม่แน่ใจครับว่าเจมส์กันจะตัดสินใจใส่รายละเอียดไอ้ตรงที่บอกว่า Star-Lord เป็นไบเซ็กชวลลงในหนังชุด Guardians of the Galaxy หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆข่าวนี้ก็ทำให้ประเด็น Anti แอล จี บี ที คิว ของคริส แพรตกลายเป็นประเด็นให้คนสนใจอีกครั้งหนึ่งครับเรียกว่าเป็นตะกอนเล็กๆกันนะครับที่ดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพกลายเป็นดราม่าขนาดใหญ่ได้สำหรับ Marvel Cinematic Universe ครับส่วนไอ้เรื่องตัวละคร Star-Lord เนี่ยจะเป็นอย่างไรในหนังชุด Guardians of the Galaxy เป็นเรื่องของอนาคตครับรอดูกันต่อไปลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาของ Major Movie Talk Short News แล้วผมจีนวิวเฟเดอร์ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ